ครับสวัสดีฮะเพื่อนๆชาว GAMEiS ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ GAMEiS ครับ กับเฮียครับมาประจำที่นี่ครับเวลานี้ก็เป็นเวลา 5 โมง เกือบ6 โมงเช้าแล้วนะครับวันนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับตัวละคร rate up นะครับชื่อน้องรูปูจีน่านะครับเฮียขออนุญาตเรียกแบบนี้ละกันนะฮะเฮียสะดวกเรียกแบบนี้นะฮะแล้วก็น้องรูปูจีน่าเนี่ยฮะเป็น ตัวละครนะฮะระดับ SSR ฮะนะฮะเป็นสาย Warrior นักรบนะครับโดยมีการโจมตีหมู่นะครับแล้วก็โจมตีเดี่ยวนะครับสถานะ debuff เลือดออกครับผมโดยแบ่ง skill ออกเป็นหลากหลาย skill ด้วยกันนะฮะเริ่มต้นจาก Dance of the Scarlet Moon นะฮะจะเป็นการโจมตีเดี่ยว debuff เลือดออกครับ Hunting Night ครับโจมตีเดี่ยว debuff นะฮะแล้วก็เป็นการโจมตีแบบผสมผสานครับ Scarlet Fang ครับเป็นการโจมตีหมู่ครับนะฮะทำให้เกิด debuff เลือดออกด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ Passive ครับ Wolf Blood Plug นะครับก็จะเป็น buff แบบเป็นประเภทเลือดออกด้วยเช่นกันนะฮะอันนี้ก็คือ skill คร่าวๆนะฮะของทางตัวน้องรูปูจีน่านะครับผมซึ่งคิดว่าน่าจะมาให้เพื่อนๆได้สุ่มเปิดกันนะฮะในเร็วๆนี้นะครับผมนะฮะและเฮียก็จะขออธิบายนะเริ่มต้นจาก skill แรกกันเลยนะครับผม skill แรกก็คือ skill Dance of the Scarlet Moon นะฮะซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็น skill ซึ่งเป็น skill การโจมตีหมู่นะครับให้ผล debuff เลือดออกนะครับ โดยจะสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ 120% นะฮะของ การโจมตีนะฮะและหลังจากโจมตีแล้วเนี่ยครับผมมีโอกาส 100% ด้วยเช่นกันนะฮะที่จะทำให้ศัตรูนะฮะ ติดเลือดออกเป็นเวลา2 turn นะฮะแล้วก็ มีโอกาส 50% ครับที่จะทำให้เป้าหมายเลือดออกนะฮะหลังจากการโจมตีทันทีเลยนะครับผม ด้วย skill ของน้องเองนะครับการเลือดออกเนี่ยครับจะทำความเสียหายประมาณ 25% นะและ สามารถที่จะ stack นะครับหรือสามารถที่จะสะสมนะครับความเสียหายเหล่านี้นะครับเพิ่มเติมได้ถึง10ชั้นด้วยกันนะครับผมนะมาในส่วนของ skill Hunting Night นะครับผมซึ่งเป็น skill โจมตีเดี่ยวนะครับประเภท debuff นะครับ เป็นการโจมตีแบบผสมผสานนะครับโดย skill ใหญ่ๆเนี่ยขอสรุปเป็นดังนี้ละกันนะครับ เป็นประมาณว่าเมื่อปลดปล่อย skill ต่างๆนะฮะจะสร้างความเสียหายเลือดออกนะครับ กับเป้าหมายเป็นเวลา2 turn นะครับ และถ้าเกิด ลูปูจีน่านะครับปลดปล่อย skill ต่างๆ นี้แล้วแล้วก็เนี่ยครับจะมี skill ต่างๆเนี่ย ตามออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Healing Block นะครับ หรือเป็น Bleed นะครับ หรือเป็น Wolf Blood Mark นะฮะ เดี๋ยวอธิบายกันอีกทีนะฮะ เป็นเวลา 2 turn กันอีกทีนะครับ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย Hunting Knight จะเป็นการโจมตีแบบผสมผสานนะ หลังจากการที่ปลดปล่อย skill อะไรเรียบร้อยเนี่ย มันจะติดสถานะอื่นๆอีกตามมาด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะเฮียจะอธิบายอีกทีนึงนะครับผม โอเค Hunting Knight นะครับ ติดไว้ก่อนนะครับ เพราะมันต้องอธิบายให้ชัดเจนนะฮะ โอเค Scarlet Fang ครับนะฮะเป็น skill ที่โจมตีหมู่นะฮะ แล้วก็ติดสถานะเลือดออกเป็นเวลา 2 turn นะครับผม อันนี้ง่ายๆเนาะ ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ ส่วนอีก skill นึงครับเป็น passive นะครับ buff Bleed นะครับ เป็นสถานะเลือดออกนะครับทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดออกด้วยเช่นกันนะฮะ โอเค อันนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็ skill นะที่เฮียค้างคาไว้นะครับ ที่เป็น multi skill ของตัว Hunting Knight นะครับ เป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับผมเป็น multi การโจมตีแบบผสมผสานนะครับ อันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Wolf Blood Mark นะครับนะฮะเมื่อ ตัวลูปูจิน่าเนี่ยใช้ skill Hunting Knight โจมตีเดี่ยวนะครับผมนะฮะจะเกิด สถานะหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่า Wolf Blood Mark นะครับ ก็คือเป็นการที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้ รับ damage นะครับ จากเลือดออกนะฮะ 30%นะแล้วแปลงนะครับ เลือดตรงนี้เนี่ย ที่เสียออกไปเนี่ยเป็นฟื้นฟูเลือดให้กับลูปูจีน่าแทนนะฮะไม่สามารถที่จะลบล้างได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ อีก debuff หนึ่งนะฮะก็คือ debuff เลือดออกนะครับก็มีโอกาส 25% นะที่จะ เสียเลือดนะครับหลังจากการโจมตีนะฮะก่อนการโจมตีนะขออภัยนะก่อนการโจมตีนะสามารถ stack ได้ 10 ครั้งด้วยกันนะครับ นะครับแล้วก็มีความสามารถที่จะ บล็อกนะครับในส่วนของการ ฟื้นฟูเลือดได้อีกด้วยนะครับ skill เหล่านี้นะครับสร้างปัญหากับทีมอย่างประเภทเคาน์เตอร์แน่นอนนะครับเพราะว่าทีมประเภทเคาน์เตอร์เนี่ย อาจจะเป็นทีมหนึ่งนะครับที่ต้องการการฟื้นฟูเลือดนะครับเป็นหลักนะครับ จะสร้างปัญหามากน้อยแค่ไหนนะครับก็รอลุ้นกันนะครับว่าเพื่อนๆจะเปิดได้แล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์หรือเปล่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะขอบคุณทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามารับชมฮะและถ้าเกิดชื่นชอบนะฮะคลิปนี้นะครับวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจเฮียครับและเฮียจะนำเอาข่าวสารนะฮะและข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผมเจอกันที่GAMEiS ครับใน live stream ครับสวัสดีครับ